เติมเติมเติม เติมเติม ช่ำช่ำ ช่ำ เฮ้ย ช่ำ ฮัลโหล โอ้ย ช่ำ และเน็ตผมหลุด แป๊บนึง ช่ำช่ำช่ำ ให้ท่าย EP 2ก็สวัสดีทุกท่านวันนี้มาเล่น Bee Swarm Slmulator เมืองเยิงเลย เฮ้ย Bee Swarm Slmulator เมืองเยิงเลย บีซัม อะไรอ่ะ เฮ้ย จ้ำ ผึ้งร่มเกิดเหรอ เหรอ ผึ้งร่ม
มันกำลังหนี
โอเคผึ้งร่มเกิด ชโดมาแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหน
มันหนีไปแล้ว
หนีไปทางไหนล่ะ
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วมันอยู่แล้ว
เฮ้ยกูเห็น ไม่ใช่ผึ้งมึงนี่วะ มันอยู่ไหนอะ โอเค ทำลายเต่าทอง รับหนึ่งแต้มการต่อสู้ ตาดำตำตำ เฮ้ยไม่เอาอย่าวิ่งหนีตึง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 วายกาก ก็ไม่ได้ตึงหรอก
ก็ไม่ได้กะ
มันมา ด้วง มาร์ทไรเดอร์ด้วง ตาย แล้วผมได้วิ่งเร็ว ผมได้วิ่งเร็ว ซานซาซินซานจิซุนซานดิจิซานานาจาอาบอดิจอนี่อานานี่นะอาบอดิอานี่นะยาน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 า มาถึงละ หมายมาตีนี่กัน ไม่นั่นเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เอาเอาเอามาดิ ทำไรเออเออเจ็บเจ็บเจ็บไม่เจ็บหรอกกาก เฮ้ยกูไป หมาป่าดีกว่า ไปหาหมาป่าดีกว่า หยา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  เออเออเอา จ้า ชา ชา ดึง ดึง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 
ต้องมันไม่ให้กิน
เชี่ยกู ช่ำกูรู้ละตัวอย่างที่มันอยู่ตรงเฮ็ดอ่ะมันคือ แมลงสาบ
คันหลัง
มาแล้วไอ้งูเอ้ยแชมป์มาตีหมาป่าให้กูหน่อย อ้าหมาป่ามันโหดมาก กูกลัวมันหนักกูเกินไป มันลบ skill กูได้ทุก skill เลยเนี่ยไม่สิไม่ skill ไม่ใช่ skill ลบได้ทุกดอก มันลบแคบได้ทุกดอกแต่มันก็ตายอยู่ดีตัวที่ มันจะตายมันตายดีตาย กูได้ผึ่งที่มันสามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วยฮะ ผึ่งดีนะเนี่ย ว่ากูชอบความเร็วมาก ตายซะอุ้ย ฮู้ โยโย่เย็นยี่ กูได้โยโย่เย็นยี่ โยโย่เย็นยี่เป็นสิ่งที่โคตรดี
ได้หก
มันมามันมามันมา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ ตายซะ ตายซะ เฮ้ยกู ไม่เอาไม่เอา มาอุ้ยมัน ไม่ นี่ฮะนี่ฮะนี่เลยหลบได้ชิวๆอ่ะแค่นั้นแหละ โปก ตายตายตายมึงตายเถอะมึงอย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบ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  อย่าหลบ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 แค่นั้นแหละเอ้ย แค่นั้นแหละเห็นนะ อุ้ยจะตายจะตายเอ้ย ดู ตายเลยวะ
เจอ
ผึ่งลมอยู่ไสอ่ะ ถ้ามึงเห็นผึ่งลมไป
นั่งเอามันหนีไปแล้วมาแล้ว
เอาแต่ กูนึกว่ามันจะมาหน่อย แต่มันต้องมาดิมันต้องมีโอกาสที่มันกูนึกว่ามัน อะไรมัน เนี่ยมัน พอ เต่าน้อย เต่าทอง เต่าแดง เต่าทอง เต่าทอง กูดักไปเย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 ็นยี่อยู่ตรงนั้นจังเลย มึงดูดิเยเยเยยินยี่อยู่ตรงนั้นน่ะ เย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 ็นยี่ อยากได้มาก เอ้ยไอไม่ไอเป็นพี่บู เอ๊ช่ำกูขามันเลย ชิวจัดละ มาตรงนี้กูจำได้ว่ามีบอดโคตรโหเลย รับกูนะ
จะตาย
ฟิวฟิวฟิว ลงมาแล้วก็จะเจอปูแดง กูจะเจอปูแดง สองตัว แล้วมันก็สิหลบมันก็สิตายง่ายๆแต่โคตรไอ้เหี้ย ปูแดงมันก็ตายง่ายใช่ไหม ตายให้หมดเลย ตายให้หมดเลย เฮ้ยโอ้โหของดีของดีเอ้ยไม่ระเบิดประทัน กูเพียงก้าวให้เขียนหมดก่อน พลังแต้มการต่อสู้ เดี๋ยวนะ โอ้โห แชมป์เปิดล่างโมโต เควสอะไรนี่ความจุ ดูแลจุยัง จุกท้องแน่ๆเลยใช่ไหม ครูมึงดูกูมีผึ่งไฟยังเยอะกูมี 3-4 ตัวไอ้เหี้ยตัวเนี้ย ไอ้เหี้ยกูมี3ตัว ไอ้หิ่งห้อย มันดีลูกรัก เจออิงอ้อย แล้วกูได้รับยังบลูโคตรเกลือ อุ้ยอิงอ้อยมาอีกแล้ว อ้อยลูกจ้า โยโยเย็นยี่อุ้ยอีกหน่อยมาเรื่อยๆ ขอโยโย่เย็นยี่หน่อยอุ้ยกูได้โยโย่เย็นยี่ โยโย่เย็นยี่ กูได้โยโย่เย็นยี่โยโย่เย็นยี่โยโย่เย็นยี่ เชโดอย่างตึง ว่าแมนผู้สาว ของเฮา โอ้โห ผึ่งไฟเนี่ยมันดีดี ซอยกูได้เยอะมาก แต่ทีหลังไม่ต้องนะ ปูนสารซานสีซานสามโลนสีตากดักดักเด็ก เย้ความจุกูเต็มอ๋อ ว่าเต็ม ได้ไง เพิ่นบอแมน ผู้สาวของเฮา จี้ฮะโอ้โหเก็บทองอลองอลาม เท่ดีนี่ เชโด 1,000 ไอสัตว์ น้อยมากมากเลยนี่ มาอีกเอาอีก มาอีกหน่อย โอ้ พระเจ้า เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา ไอ้เหี้ยผึ่งเว้น มึงว่าเขามาในวงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูด เชโดแล้วก็ยังไงต่อไม่รู้ โห กูโอ้พระเจ้า เอ้ยกูเก่งมากขอบอกตรงๆโคตรตึงโคตรตึง มูลแม่แม่ปลูกต้นไม้ เฮ้ยช่ำต้นไม้ เลือดเท่าไหร่ไม่รู้ ใครปลูกวะ
ได้ เออนั่นแหละ
ใครปลูกต้นไม้อ่ะ หูเพื่อน ต้นไม้เลือด1 ล้าน
นี่เอง ผมไม่เล่าเรื่องเรียนนี่ 14 อัน
ไอ้เหี้ย กูมีโยโย่ยินยี่ประมาณเท่าไหร่ปะ ดูกัน3 อัน เย้ แล้วก็ ไม่อย่า เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยทำไมมันอ๋อกูรู้ละ เฮ้ย
อันตัน
ฮะ
อุ้ย29 อัน
เอ้ย อุ้ยเชโด กูได้ผึ่งไหมผึ่งใส่หมวกกันน็อก ผึ่งไหมด้วย หายาก ผึ่งที่พักดีนี่จะทำอะไรวะเนี่ยผึ้งพักดี อะไรขอ แขวนมันแดกตุกจันกูไปกี่อันทีนี้ ไหน แขวน แดก แดก แดกนี่กี่อันนะ
มึงอยู่ไสเพื่อน
กูอยู่อันที่ทำรัง
สนามโคเวอร์
โคเวอร์โอเค มึงอย่าตีนั่นใช่ไหมกูรู้
ใช่
จะไปอ๋อกูรู้ละ
ทำเควสครับ
ไหนโคเวอร์ จะทำไร แล้วกูต้องไปบ่เนี่ย กูมาแล้วจังไดต่อ
เป็นไหน
ช่ำ
ได้
เข้าไปตีนั่นกันเถอะ ตรงลับอะที่มึงพากูไปตี กูอยากได้ตังค์ เพื่อนมา มา ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงกูนั่งเขาแป๊บนึงนะ เขาอยากจัดเลย มาดีบักเตา เตาเลือด 2,500 หน่อยๆนะ
หมดแล้วเนี่ย
ใจมันหลบโพดเก่งเลยตูตุ้มต่วมตุ้มเตี้ยมเตี้ยมบวมบวมแบบนี้แม่ง ตบจังตึง โอ้กูต้องไปโดน กูลบมันดังเก่ง วายไอ้ดวงงูยังไงมันก็ตีกูไม่ได้ เออกูทำไมกูต้องโดนไล่ตบคนเดียวด้วย คือสรุปคือกูต้องโดนไล่ตบ กูต้องเฮ็ดหนีมาประมาณ
ของกูตีใส่ไปหรอก
ทำไม
ต้องตีด้วยตัวเอง
อ๋อ ว่าอยู่ทำไมมันเดือดเลือดช้าๆ เป็นกำลังใจที่ดีมากเพื่อน ด้วยการเต้น
กูออกไปมันก็จะออกไปต
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้บอกว่าโดนที่เดียวได้เลือดลดเดียว
โหเลือดกูหิวเร็วจัดเลย โหไอ้เหี้ยมึงตีกูมา3 รอบกูก็ไม่ตาย
กูแนะนำนะเพื่อนเดี๋ยวมึงเดินวนไปก่อนเลยเดี๋ยวกูจะบอกวิธีหนึ่งก็คือย่ำดวงมาใกล้ๆแล้วมันยืนนิ่งๆมึงนับ1 ถึง 3แบบค่อยๆ1 2 3แล้วก็เดินไปทางขวา รีบเดินเลย
ไม่กูลบเดินแค่จังซี่แหละ มันก็ตีกูบ่ได้ละ เนี่ยเลือดกูหิวเต็มแล้วเนี่ยเพื่อน เต็มละ
เดี๋ยวไปสร้างนะ
มึงไปเลยมึงไปเลยเดี๋ยวกูตี
ผมตามช่วยคุณโดยการเอานี้ตีมัน ตีมันตีมัน ช่วยได้เยอะเลย ตีมันตีมัน
เยอะมาก ไอ้พึ่งโง่ ตีมันแรงกว่านี้ ไอ้ลูกพ่อ แล้วมึงเลเวล7แล้วกูเลเวล6กูจะตีมึงไหวยังไงไอ้ด้วงเวร แล้วมึงเลือดแค่นิดเดียวนะ
ไอ้เหี้ยสิ
โอ้ยมันใกล้จะตายแล้ว ละมั้งนะ
แต่ไม่เป็นไร
โห easy มึงไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลยกูตีได้ชิวๆ
ชื่อเพลง
โอ้โห ยังนี่สิบสิบตัวยังไม่รู้
สวยสวยกุย
<laughs> เข้ามายังไม่รู้กูไม่รู้เลย
สวยสวยกุย
ยังบักเต้าโง่ ตาย ง่ายมากเลยเนี่ย มันได้เงินบ่เพื่อน
1 ล้าน
โห เอออย่า <laughs> กูจะตาย พึ่งกูนี่มันก็ขยันเหมือนกันนะเนี่ย เหี้ยพึ่งกูนี่ขยันตีมาก ถึงมันจะลบได้เท่าใดกูพึ่งกูก็ตีอย่างเดียว อุ้ย easy มัน drop ของดีป่ะเพื่อน
ของดีเยอะ
กูจำได้ว่ากูเคยดูพี่คัชชาเคยสู้กับบักอันนี้อยู่
แล้วมึงก็กดตัวสีเขียวเด้อ
กูเขียวเด้
มันจะไม่
มีหยังอะ เขียวๆหยัง
มึงจะรู้ มันจะเป็นกับแต่ อีมันเคยแตกเรากูเห็นล่าง
ใช่แล้ว100 173 100อย่างเงี้ย
เอ๊ะแกแตกแล้ว อันนี้มึงตัดแรกเหรอ
ใช่กูขาคนเดียวกู easy มากบักนี่กากบักนี่กาก กูว่ากูไม่ต้องกลัวหมาป่าที่มันอยู่ตรงนั้นละกูว่ากูตบบักซุ่มบักนี่ง่ายๆเลยเนี่ย กูก็เก่งกว่าบักหมาป่าอะไรเงี้ย แต่แค่โดนแบบเนี้ยโคตรชิวเลย ได้เพื่อนตัวเขียวๆได้มันเห็นมันมีอย่างเลย
แค่เป็นหน้าจอ
โห ของดีบ่มีหยังขึ้นเลย ได้แค่100กิน บักพอกูจะออกไปบักแรดมันก็สิทำลายกู ไหนดูสิได้อะไรมาบ้างอู้ได้ทัวร์มา โอ้โหแชมป์ เยโตของดีกูว่ากูมาตีทุกวันดีกว่ากูได้เยอะรอยอเจนลีมาประมาณโอ้โหฟูดีชิบหาย กูชอบ โอ้ตัวหาใบ โอ้ แจ่ม กูมีตั้งเยอะเลยเอ้า มากูทำภารกิจได้ไปวะ ภารกิจของคุณมา เมล็ดทานตะวัน25อัน ให้ผึ้งแดก ก่อนอื่นเลยให้ผึ้งนี่ผมแดกแล้วกัน กูบ่เคย ให้ผึ้งอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อน ทานตะวัน25 เนี่ย เควสเสร็จละ จักหน่อย 200 จักหน่อยอันนั้น 200 อะ กูตังกูบ่ได้ 1 ล้านนะเพื่อน กูได้แค่ 400,000 500,000 กูได้ 524,835 บาท เฮ้ย กูได้รับของดีอีกแล้ว กูดีใจมาก ช่วงนี้ก็ดวงดีอะนะ นี่ตียังนี่ โอ้ย ภารกิจง่ายๆ ทำได้ แต่กูจะอดทนได้บ่ มาภารกิจสุดท้ายก็คือการใช้รอยัลเยลลี่ให้หมด กูออกเขาไม่ก่อน กูอันนี้บ่ได้ กูออกเขาไม่ก่อน เดี๋ยวเขามาใหม่ มันอันนี้ มันเลื่อนบ่ได้ เดี๋ยวเขาใหม่ก่อน มึงเฮ็ดหยังอยู่